มาเยอะจะ เป็นกำลังใจต่อบุคคลที่อยู่แล้วก็ที่ กำลังจะก็เรียกว่าเป็น ให้กำลังใจทุกคนเรียกขวัญเข้าหาหาตัวเอง ครับ เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีอีกครั้งครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้เราจะเริ่มพิธีบายศรีสู่ขวัญนะฮะ ถึงท่านจะไม่เข้ามานั่งข้างในนี้ท่านจะนั่งอยู่ข้างนอกก็ได้นะฮะแต่เวลาเดี๋ยวก็ผูกข้อมือกันนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ขอความร่วมมือนิดหน่อยครับขอความสงบขอความเงียบๆหน่อยนะครับโอเคครับเราจะเริ่มพิธีแล้วนะฮะ
อ่ะต่อไปกาพิธีบาสีสู่ขวัญเฮาก็จะได้เริ่ม กาขอเชิญประธานสมาคมนายกอีสานเฮาไต่เทียนพาขวัญ อ่าทาน เออแม่นละไต่ อ่ะต่อไปก็สิเริ่มพิธีบาสีสู่ขวัญจับฝ่ายเด้อผู้อยู่ใกล้จับฝ่ายนี่ละเออเวลาสูตร อ่า อันนี้ก็ ขอแสดงความฮักแพงและยินดีนำ อ่าพี่น้องชาวอีสานเฮาชาวไทยเฮาทุกคนเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็เป็นการบาสีสู่ขวัญตามประเพณีอีสานบ้านเฮา เพื่อเฮ็ดให้ลูกหลานได้หูได้เห็นอ่าอยู่ในต่างแดนว่าซั่นเนาะฮีตเก่าของโบราณ อ่าเฮาได้สืบสานประเพณีอันนี้ไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามว่าซั่นซะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นก็คือชาวอีสานบ้านเฮา อ่ะต่อไปสู่ขวัญ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมเนทิเประเทจะคเมตรวนาคาหเนเคหังวัตุมิเกเต ภูมาจายันตุเทวาสารธารวิสเมยคาคันธาปนาคาติสันตาสันติเกยังวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนกโรยัมภาทันตาธรรมสาวนกโรยัมภาทันตาธรรมสาวนกโรยัมภาทันตา สาธุสาธุผู้ข้าทั้งหลายขอโอกาสลาธนาเอาเทพราเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ในเขตสถานที่ที่นี้ก็ดีและอากาศาเทพราเจ้าทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ในอากาศกลางหาวก็ดีพร้อมด้วยเทพราเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ในวิมานแม่นแดนสวรรค์ก็ดีพร้อมทั้งคันธพนาคที่สถิตในถึงบกที่หกและห้าเพียงก็ดีจงพร้อมกันลงมาเป็นสักขีพยานในบาสีสุขวัญในเวลาวันนี้ให้แก่สมาคมชาวอีสานบ้านเฮา ขอเทพดาทั้งหลายจงสถิตลงมาเป็นสักขีพยานให้จตุพรแก่ผู้ข้าทั้งหลายเปิดทุกอาทุกองค์แด่ก็ข้าเทิน สาธุพุทธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัสสามิธัมมังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัสสามิสังฆังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัสสามิทุติยัมปีพุทธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัสสามิ ทุติยัมปีพุทธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังคัสสามิทุติยัมปีธัมมังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังคัสสามิทุติยัมปีสังฆังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังคัสสามิอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปรวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาปญาหุนตุ เสียเสียเสเทพพรปวรแวนวิเศษอาเตเลเตโส ไสยมังคลานติเลง อาเนกสวัสดีความสุขความสามัคคีความไมตรีจงมีแก่ท่านอยู่สุขสำราญอย่าหูเท่าตาบต่อเท่าทั้งภริยา ทั้งบุตรีบุตตาและลูกเต้าขอให้เจ้าเป็นใหญ่กว่าเพื่อนทั้งหลายสุขสบายลำเลิศ ขาแก้วเกิดกังห่วงทั้งลีพ้นและใหญ่น้อยอย่าขาดคอยจากเสวังขอให้มีอายุยืนยาว นานอย่าน้อยให้ได้ห้อยกบเข้ายาวนานฝูงสัตตุมานอย่ามาบังเบียดขอให้เทพพาทอนไทยผู้ตาสองสลญานจงลงมาจวมปันเจ้าให้ใหญ่ให้กว้าง จงลงมาจงปันเจ้าให้ใหญ่ให้สูงจงมาจงปันเจ้าให้ใหญ่ให้กว้างวาสิสีมือนี้เป็นมือสันวันดีวาสิสี มือนี้เป็นมือมันนะ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนผาจวงผาจันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าภูเขาหลวงไกลาด มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเลี้ยงอาเสาสุเมนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าดวงตะเวนใส่สองแจงสี สีมือนี้แม่นมือเสวันเดียม มือนี้เป็นมือสง่าว่ามือนี้เป็นวันดีวันทิฏฐิอมุตตโสกสิทธิโยของอุตตมังคลา เพื่อนไปลัทธราจารย์ผู้สลาดมานางอาจคุณควันคุณควันเจ้าขึ้นสาเมื่อจอมประสาทคุณควันขึ้นสาเมื่อหาดสิจาน คุณควันเจ้าขึ้นเหมือนจอมหาดเสียจันวันนี้เป็นวันดีค่อยจิงสู่ วันแก้วกูเกิดกลางเมืองสีบุญเฮืองงามยิ่งย่อยมีทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและเฒ่าแก่พ่อแม่พ่อ ทั้งลูกเฒ่าและนาลีทั้งเศรษฐีและถวยขาทวนหน้าหมู่เสมืองนา เมียทั้งคนเสียงงามเลือดฟ้า พร้อมงามเลือดฟ้ามีทั้งความสีนาเอิ้นเรียกเอาขวัญ ว่ามายื้อขวัญเอ้ย นะ ขวัญทั้งมวลมาพักพร้อมเท่าแก่มานางล้อมตนเจ้าอยู่สลอนหมดแต่เฮาตอนนี้ย่อพาควันขึ้นก็บ่มีได้หมดแต่เฮาตอนนี้ ย่อพาควันขึ้นก็บ่มีแกนจิงสั้นผัวข้าจึงเสินเอาเทพปาทอนไทยตนผู้มีบุญมาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยิน เสินขอเสินเอาเทพพระผู้อยู่กำไฟเหนือมาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยินนะขอเสินเอาเทพพระผู้อยู่กำไฟใต้มาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยิน ขอเสินเอาเทพปาทอนไทยผู้อยู่หออาสนะคำมาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยินนะสิบมอสะดำลุกมาแต่เมืองฟ้ามาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยอสามสิบมอกาลุกมาแต่ผู้ห่วงมาสวยคุณสวยย่อขวัญเจ้าเยอ นะว่ามาอยู่ ขวัญ สิบมกาลูกมาแต่ผู้หลวงมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญเจ้าเยอะ เออเจ็ดใบคูณเจ็ดใบย่อเพิ่นก็เอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นก็เอามาคำเจ้าแล้วมีทั้งน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น ก็หากเย็นไหลเอลีเหมือนนาทีทั้งหาก็ให้มีข่อยขาและงัวควายลายเต็มคอกสร้างมาออกเนื่องนั้นมีคำตันแก้ววิเศษ เมียคำเหลืองบ่ให้สนุกไว้กินทานสร้างผลทานไปภายหน้าขอเชิญเอาผู้แก่กาถือสาวหานุมานคนหานถือเท่าสังคีมนะ ทิพมาแก้วเอิญเหียกเอาขวัญว่ามาอยู่ ขวัญเอ้
เออขวัญเอ้ย
ย นะ เออขวัญเจ้าไปผู้ผู้เป็นหากก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ นะขวัญเจ้าไปปลูกหัวเสียงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปตั้งตอนกินปลาก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ นะ ขวัญเจ้าไปเห็นหน้ากินข้าวก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปั้นเบ้าล้อมล้อเงินคำ ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาอยู่ ขวัญ นะเออให้ขวัญเจ้ามานำทางคนท้องมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานกินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอพรเอิ้นจ้อยจ้อยนั่นขวัญเจ้า ให้เต้ามาว่ามาอยู่ ขวัญเอ้ย นะสามสิบสองขวัญให้มาเต่าเก้าสิบสองขวัญให้มาโฮมทางขวัญในและขวัญนอกขันขอกและขวัญขวางขวัญแอวบางคิ้วกลมขวัญทงน้อยและเฮานมนะขวัญพมดูดีอาจก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญปากตันจะลาจาก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญดังดูดมกินหมกมินนั่นขวัญหัวใจก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาอยู่ ขวัญ
คนเอ้ยมาอยู่นำแนวเคียงเด้อ
นะ คือควันจะมาหอดให้อย่าได้สนก่อข้าควันเจ้ามาหอดนาเจ้าอย่าสนก่อเขาควันเจ้ามาหอดเราเจ้าอย่ายานกลัวเสือสิงอย่าได้กลัวฝูงลิงกะอยู่ดงดอยไม้ ขวัญจะมาหอดให้ให้เจ้ากายขัวมามาหอดนา ให้เจ้ากายขัวความความบดีบ่งามขอใหญ่อย่าได้พอพานนะขอให้มาหอดบ้านนอนเงินขอให้เป่ากินข้าวปีให้จกขอหาเขียวมากปีให้เจ้าคายให้เจ้ามาได้ท่องเป่ามากินข้าวตัวงามากินปลากับพ่อแม่มันดานำพ่อแม่พี่น้องเฮาเถิดนะขอควันเจ้าอย่าได้โกรธโกรธาให้เจ้ามีอายุที่ราคาก็สุขังพลังเนติตังแด่ก็ข้าเถิดสาธุ อ้าวการสูบ